ปังชุดตู้ตะวันมาสู้กันดีกว่าไม่อ่ะฉันไม่ชอบสองครามอืมไม่มีใครชอบสองครามหรอกลูกถึงปู่จะเป็นทหารปู่ก็ไม่ชอบไม่มีใครชอบแล้วทาไมเขาถึงทำสงครามกันล่ะคะปนูไม่เข้าใจเลยบางครั้งเราก็เลี่ยงไม่ได้นะอย่างสมัยรัชกาลที่ห สยามเราก็ต้องเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพื่อผลประโยชน์ของคนในชาติโอ้เหมือนผมเคยเห็นหนังสือเรื่องนี้ของพ่ออยู่ที่ชั้นหนังสือไปตะวันไปช่วยฉันหยิบหน่อยอะไรของนายไปหยิบคนเดียวไม่ได้หรือไงฮาอานุสาวรีทหานอาสาสมัยรัชกาลที่หก พุทธศักราช2462นี่มัอนอะไรเนี่ยน้องๆมาทำไมวันนี้งานเขามีพรุ่งนี้นะงานอะไรหรอครับพ,พี่เอ้าก็พิธีเปิดน,นุสว,วรีฐานอาสานี่ไงละ่ะที่ในหลวงให้สร้างเพื่อรลึกถึงทหารที่ไปรบในมหาสงครามที่ผ่านมานะ่ะพี่ช่วยอธิบายเรื่องสองครามอีกนิดได้ไหมคะ หนูได้ยินผู้ใหญ่พูดกันแต่ยังไม่เข้าใจะคะ่ะคืออย่างนี้นะสยามเราเพิ่งเข้าร่วมสงครามที่ชาติมหาอำนาจใหญ่ๆมารบกันหมดเลยทั้งที่สยามเราอยู่ไกลไม่ต้องเข้าร่วมก็น่าจะได้แต่ในหลวงท่านมองว่าถ้าเราเข้าร่วมถูกข้างและถูกเวลาก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศอย่างมากเลยนะแล้วเราร่วมมือกับข้างไหนหรอครับในหลวงท่านตัดสินใจให้สยามเข้าข้างฝ่ายสัมพันธมิตร ทั้งที่มีประเทศที่เคยบาดหมางกับเรามา่ก่อนอยู่ฝ่ายนี้ด้วยและชาวสยามก็ค่อนข้างชอบอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าในหลวงถึงกับเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์โน้มน้มนาวประชาชนด้วยพระองค์เองเลยนะและในที่สุดก็เป็นไปตามที่ในหลวงคาดการไว้ฝ่ายที่ในหลวงเลือกก็ชนะสงครามจริงๆพอเข้าใจนะเออน้องพวกน้องแต่งตัวแปลกดีอะ พี่ขอถ่ายรูปไปทำข่าวลงหนังสือพิมพ์หน่อยนะโหนี่เราจะได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอเนี่ยฮะอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งขอถ่ายรูปก่อนเอาละนะหนึ่งสองสามเอาเฮ้ยหายไปไหนกันเนี่ยน้องน้อง จากการร่วมรบในครั้งนั้นนอกจากเราจะไม่เป็นประเทศที่แพ้สงครามแล้วยังทำให้เราได้แก้สนธิสัญญาที่เคยเสียเปรียบด้วยสนธิสัญญาบาริงหรือเปล่าคะใช่พอแก้ก็ทำให้เราได้อำนาจทางการศาลและสยามยังได้รับการยอมรับให้ร่วมก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติด้วยนะถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับสหปราชาชาติสมัยนี้เลยละ่ะโอ้โหเจ๋งที่สุดเลยค่ะ ต้องถือว่าพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์นักการทหารที่มองการไกลมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยทีเดียวละเสรยดายถ้ากลับมาช้าได้วกว่านี้อีกนิดเดียวเราก็มีรูปอยู่ในนี้แล้วเนี่ยวันนี้ได้รู้ว่าในหลวงรัชากาลที่6ทรงมองการไกลที่นำประเทศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พราะนอกจากจะทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติแล้วยังทำให้เราได้แก้ไขสนทิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอีกด้วย